สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube พี่ทิวดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็พาเจ้า KubotaL สามสี่ศูนย์แปด ดี แอล ออกงานครับ กับเสี่ยฟลุ๊คครับ บ่าวปาร์คด้วยครับ มาไถไร่ครับ
ผมปลูกได้ละปลูกไปผมปลูกได้เขา
ไถแค่นี้นะครับ ตรงที่จุดไฟเผานี่ครับ ติดกับ ป่ามันครับ อ๋อเป็นอะไรอีก
พวกมันเฮ็ดงานพักได้นะพวกปลูกของเลย
ครับ
มันลงเรือเกิดเข้าคนออกก็ได้ดอกคนพ่อความมาแบบยกนี่กัน
ครับ
ปลูกได้แล้ว มันซุ่มอยู่หรอกมันเขาโยกมันว่างมันหนาหนานี่ เขามาจุดแล้วมันใสมันซุ่มอยู่
ดินมันนั่นแห้งมันแข็งซื่อๆล่ะพ่อตู้เนี่ย
แมน
ครับ
ไว้คันบกวาดเขาคือคนบางนั่นบ่เรือแล้วเพียงว่าเขาหุ่น
<laughs>
สามพันเขา
เออคันใหญ่เนาะ
โว้ย มึงไปแม่นี่เพียงหัวเขานี่มันมาไทยให้ปีปีเลี้ยงเดือนหา
เออรถไถฟอร์ดมันคันใหญ่เนาะพ่อตู้
เดือนหาเลี้ยงนี่สิไทย ลงห้วยสามพันเนาะบักกวาดใหญ่หก
อืม
พันหกร้อย อันนี้สามสิบสี่นึงของเขาหกพันหกร้อย
หกหก ศูนย์ศูนย์เนาะ
พันลงรวยรวยเหลืออะไรละห้าร้อยหกร้อย
รถเขาล่ะคันบักใหญ่รถเจ้าของคันน้อยๆหนึ่งเนาะพ่อตู้
เฮ้ยที่เขามาหน่อย
ฮะ
หน่อยที่เขามาใช้ให้เรา
ฮึ
เขาเป็นไรสองไรผุนไปกันนะห้าร้อยหกร้อยรถ
ครับ
อันนี้บ่พองานเนาะ ไม่เสียเวลาเขา
เออ
แต่ว่า
เขาก็สิว่าเปลืองน้ำมันคือว่าล่ะพ่อตู้
เขากันบอกมาอยู่ให้เขาแพง ตำนี้ก็สี่ร้อยห้าร้อยขึ้นหลวงมาให้
ก้อนนี้นะ
มันเขาเลิก
ซื้อเถียงกันเถอะ มานำกันเถียงกันเอง
มันคุมอยู่นี่ เพราะว่ามันทางไม่ไม่มันคุมอยู่มันคุมอยู่มันถ้าในแห่งครับโอ้ยกันจิกเงินโดนมือมันไหลนี่เรียบร้อยแล้วเขาพวกเขาเลย มันแห้ง สามพันกับเขาเยอะรถรุ่นนี่
ครับ
เอออันนี้มันห้าพันเนาะ คุณห้าพัน เป็นสามพันร้องมึงเนี่ยรวยรวยเพื่อนเนี่ย
เออเข้าดีคือกันล่ะพ่อตู้คัน
โอ้ยสามพันเขา
ครับผ่านสามอันนี้มันผ่านห้าเนาะ
พันพ่วงนี่
ครับ
พันพ่วงมาลง
อืม
พันเดียวเรียกสามพัน
ครับ
เขาเดียวสี่พันก็เดียว ปักตรงนี้ก็ได้เขาเลิก
เอาเอา
พวกไม่เนี่ย
อะ
ตามไม่ขึ้น
ดันไม้ขึ้นให้พ่อตู้แหน่ โอ้โหโอ้โห
ว่าเราไปแข่งร่ม โอ้ยมันทำพันเดียวมันโผล่หมอมันพันสอง
ว้ายหอดบ่เข้า โดดไปคือจังกบนี่ หืม
ได้น้ำมาหดได้น้ำมาหด ฮ่าฮ่าฮ่า แม่งมันปลูกได้จำได้ก็ทำนั่น
ต้องผ่านสาม
เออสามพันเดียวมันเข่าอยู่อันนี้มันพันพ่วงเนาะ ห้าพันมันบ่ลงเหลียวพ่วง ลงก็ลงเบิดมันก็ลง สามพันก็มันเดียวไปเดียวมันนี่ปรับจะได้เลย ไม่เขาอยู่โอ้สามพัน เพราะวันสันพันเดียว เออไปแล้วบอกโอ้โหปัดเอาโต งั้นเราทำนั่นละ
หืมไงกรุบเลย
ว่าหาหน้าว่าแล้วผมก็เบิดดอก
ไฟกู
คือบักแดงกินไปท่านละบักตัวบักพริกบักเกลือไปทั่ว เป็นน้ำปลูกว่าน้ำ น้ำแง่ไหล
เฮ็ดเบอร์นาวะควันน่ะ
นี่ดูนี่บอกเจ็ด ว่า
<laughs> อื้อหือ ปากปากอย่าสั่งมันหลายเด้อมึง เครียดเด้อ
เรียกว่า
เอ้าพี่ละบ่เข้าเฉยเนาะ
เออ
บ่เข้าว่ามาสามสามนะ
ถ้าผ่านสามน่ะเข้าอยู่
ทางพวกเขา
เอาบ่เข้าคนไหนเป็นคนนี้ละ
เออใช้จะยุ่งละ ฐานเดียวมันก็เขาฐาน ฐานพวกมันเขายาก
มึงไทยเล่นกูได้คลิปอ่ะเอาดี
ก็ เอาไปปานลุ่มไปแล้วเขาโต
ครับ ว้าบ่เข้าโอ้
แล้วมัน การใช้น้ำก็ไม่
ว้ายคือมาแก่นข้างในอะเธอ
โอ้ย
โอ้โห
ยังมีน้ำแห้งเขาง่ายเลยนี่ดินนี่
เดี๋ยวได้
แม่น
แม่งนี่ได้อย่าง เปิดน้ำมันแรงมันอยู่มันวนแบบนี้เอาออกจากพวกงงเข้า
เลิกเสียให้มันที่ปาก
ไปน้ำใจก็บ่ควร
โอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
สีน้ำน้ำเขา
ใจเย็น
สีน้ำเซฟเขาเดียว
ต้องเอาน้ำช่วยนะฮะตอนนี้
น้ำมา
บ่าวปาก จะ ฉีดน้ำครับ เดี๋ยวให้บ่าวฟุกไถนาเอ้ยไถไร่ครับ เตรียมปลูกผักครับ
รถพี่
ปากปากปาก สร้างรถดับเพลิงมาฉีดนะ <laughs> เอาแกล้งกันนะครับเมื่อกี้ โอ้ดินกับพวกเขาฮะ โห ก็พันขึ้นแห้งเชียว
หาเรื่องเรา เขาตัวนี้
เครื่อง <laughs>
ปาดไหมตัว
ถ้าฝนตกใส่คือสิดีเนาะปาก
ว้าย ปันแก่น
เออ สเคยมาไถไว้แต่ตอนปลูกมันวะ
ว่าคันคันฝนตกก็บ่ต้องจ้างหัวหาเราบักจกมันสาบควายสาบออกก็ได้ดอก
เออ เออ
ฝนมันตกกันกินมันแก่นตัว
เออเอาบักโจมากลนก็ได้แต่ว่าคันฝนตก
เออ อันนี้ฝนมาตกเดี๋ยว
เออ ดินแก่นป่านนี้เอาบักโจมากลนก็ เมื่อยถิ่มซื่อๆ
เอาผ่านวะ
ล่องแล้วล่องอีก
เอาไปเรื่อยเลย
มึงเอาตัวนี้ขึ้นเนาะ เอา
ปรับพานอีกแล้วนะฮะ
ให้มันขึ้น เออเอาขึ้นให้มันนั่นเลยให้ข้างหน้ายกคนละตัว อันนั้นมันลงแล้ว เออ เอาดิ
แค่นี้มีแต่ป่ามันนะฮะ ป่าปาล์มครับฝั่งนู้น <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ